ได้อะไร อุ้ยลุ้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันก็แตกง่ายของเขาอยู่นะ ได้ free spin มา1อันแล้ว ขาดอีก2 ถ้าได้เข้าไปข้างในแบบไม่ต้องซื้อก็ดีนะท่านผู้ชม ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า ยังไงเนาะ ตอนนี้คูณ7แล้วนะคะ ได้หมวกกับแว่น อุ๊ย สวย scatter ขาดอีกอันเดียว โอ้โห ลุ้นลุ้นลุ้น ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมวันหยุดพักผ่อนของบาหลีนะคะ ก็เป็นเกมของค่าย PG นั่นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นด้วยทุนหลักร้อยดูนะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อนๆ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันได้หรือเสียไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมนะ ก็ใครอยากจะเอาสูตรจาวิทไปใช้ดูนะคะ หรืออยากจะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเนาะ สูตรก็ได้ฟรี กลุ่มก็ได้เข้าฟรีนะคะ แถมยังมีกิจกรรมให้ ลุ้นรับเครดิตฟรีด้วยนะในกลุ่มอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปในเกมดูนะคะ มาดูกันนะว่าเกมบาหลีจะได้เงินรางวัลสักกี่บาท วันนี้เอาทุนมา 500 นะคะ เป็นขั้นต่ำของเกมนี้อยู่ที่ 1 บาท สูงสุดถึง 4,000 ขอเล่น bet 10 บาทแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูแบบตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะท่านผู้ชมก็จะมีสัญลักษณ์ free spin นะคะ หรือ scatter นั่นแหละ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ตามภาพเลยเขาจะไล่จากตัวแพงไปยันตัวถูกนะคะ ก็เกมนี้มี 3 แถวสไลด์ข้างนะ ถ้าเราเข้าไปในรอบ free game นะคะ จะไม่มีพวกอักษรนะ มีแต่สัญลักษณ์ล้วนๆ ถือว่าดีนะเกมนี้ มี feature ก็คือ scatter 3 ตัวเข้า free game เกมนี้ซื้อ spin ได้เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะหมุนรอบแรกเลยแล้วกันนะ bet 10 บาท อุ๊ย หมุนรอบแรกก็ ได้อะไร ได้อะไร อุ๊ย ลุ้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันก็แตกง่ายของเขาอยู่นะ ได้ free spin มา1อันแล้ว ขาดอีก2 ถ้าได้เข้าไปข้างในแบบไม่ต้องซื้อก็ดีนะท่านผู้ชม ถือว่าคุ้มอยู่ แต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า ยังไงเนาะ ตอนนี้คูณ7แล้วนะคะ ได้หมวกกับแว่น อุ๊ย สวย scatter ขาดอีกอันเดียว โอ้โห ลุ้นลุ้นลุ้น ถือว่าแตกง่ายนะ เกมบาหลีช่วงนี้ โอ้โห โอเคท่านผู้ชม เรียบร้อย scatter เข้า3ตัว เฮ้ย แต่ก็ยังไหลเรื่อยๆอ่ะ คูณ13อยู่ โอ้โห 4ตัวเรียบร้อย โอ้โห คูณ15 งามๆ โอ้โห เอาดิ คูณ16 ไม่หยุดเลยอะ แตกไม่หยุดจริงๆ โอ้โห 105 คูณ17 อย่างโหด อย่างโหดท่านผู้ชม ถือว่าคุ้มนะคะ ก็ใครที่อยากจะลองก็มาลองดูได้นะคะ เกมบาหลีนะคะ โอ้โหระดับ super mega โอ้ยยังโหดยังโหด 1,785 นะคะ ได้เข้า free game 4 free spin ก็ประมาณ 12 หรือ 10 นี่แหละ เท่าไหร่ อ้าว ได้ 10เหรอ อ๋อ ได้ 10 มาลุ้นกัน เราจะได้สักกี่บาท เฮ้ย ยังไง สไลด์ไป โอ้โห ได้มา 30มันจะเกลือนะคะ โอ้โห อันนี้ได้มะพร้าวนะคะ โอ้โห แล้วไหร่ 54 นะคะ โอ้โห สวย สไลด์หรือเปล่า โอเค คูณ 5 ไปแล้ว โอ้โห ได้ 105 เพื่อนคิดว่าจะรอดหรือเปล่า เหมือนจะเกลือเลยนะ โอ้โห เข้าฟรีเกมเกลือมาก มาดูเงินรางวัลรวมท่านผู้ชม 279 โอ้โห ข้างนอกยังแตกดีกว่าเนาะ ขอเล่นเบ็ด30เลยแล้วกันนะคะ ยังไง โอ้โห นึกว่าจะเข้านะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวแพง ได้อยู่นะตัวแพงเนี่ย เป็นไง สวย โอ้โห 198 คูณ 5 ก็แตกหนักอยู่นะ 990 โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้พอก่อนก็แล้วกันเนาะ ถือว่าได้กำไรเยอะอยู่ทุนแค่ 500 บาทนะคะ อ่ะ ก็ขอตัวลาเหมือนเดิม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ใครที่สนใจจะลองก็มาลองดูได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย